บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ ป้าส้มจะมาจัดการ ดูแลมะละกอชุมแพต้นเตี้ยเนาะ ถ้าเราไม่จัดการข้างล่างให้โล่ง หมายถึงหญ้าที่ขึ้นมา เกือบคลุมหรือคลุมที่โคนต้นอะ เราต้องสางออกให้ ให้โล่งค่ะ เพราะว่า จะได้ไม่ไม่เป็นที่ซ่องสุมของแมลง แมลงก็เป็นพวกมดพวกเพลี้ยนี่แหละตัวดี ที่ผ่านมาประสบการณ์สอนไว้แล้วค่ะ ปลูกมะละกอเตี้ยนี่ดูแลยากมาก มันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นที่มะละกอต้นเตี้ย ลูกดกเก็บง่าย ลูกสวยด้วย นี่ป้าส้มไปเอาอะไรมา ล้อยางค่ะ ล้อยางนี่ใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆ ป้าส้มชอบสั่งมาหลายสิบเลยค่ะ รวมๆแล้วก็เป็นร้อยอะในสวนทั้งหมดเนี่ย ไปครอบตรงนั้นตรงนี้ ก็ ตัดหญ้าสางหญ้าข้างล่างออกเนาะ อย่าให้เขาไปใกล้โคนต้นของ มะละกอ ยิ่ง สางออกได้กว้างแค่ไหนยิ่งดีค่ะ มะละกอจะได้ไม่โดนรบกวน แมลงจะได้ไม่เดินไต่ขึ้นไปได้ เสร็จแล้วก็ไปตัด ต้นกล้วยหน่อกล้วยมาค่ะ ช่วยเก็บความชื้นช่วยให้ความชื้นได้ดี อันนี้เป็นสิ่งที่ป้าส้ม เรียนรู้มาเมื่อแรกๆที่มาทำสวน แล้วก็ใช้อยู่แบบนี้อยู่เรื่อยมา ก็เลยเป็นสาเหตุว่าปลูกกล้วยทั่วสวนเลยค่ะ แรกๆก็ปลูกเป็น เป็นจุดไว้ท้ายสวนนู่นจะได้ไม่รกคิดว่างั้น แต่สุดท้ายก็ ค้นพบว่าปลูกไว้ไกลก็เราก็ต้องไปตัด อยู่ไกลแล้วก็แบกมาหนักมาก พอปีหลังๆก็เลยปลูกกระจายไว้ ทั่วสวนค่ะ เพราะว่าใกล้ตรงไหนก็ตัดตรงนั้น แล้วก็ตัดหน่อกล้วยมาใช้นี่แบบไม่ค่อยเสียดายเลย เพราะว่า หน่อกล้วยเขาออกเยอะเนาะ ถ้า หน่อไหนที่ยังเด็กยังเล็กก็ตัดได้เลย แต่ถ้าหน่อที่ใกล้จะมีหัวปลี คืออายุเขาได้ห้าหกเดือนเราก็ เราก็ ยังไม่ตัด รอให้เขาออกหัวปลีก่อน แต่ในบางครั้งก็จำเป็นต้องตัดสางค่ะ เพราะว่ากล้วย ออกหน่อเร็วมาก แน่นมากก็ไม่ได้ไม่ดี ก็เลยเป็นการดีทั้งสองทางค่ะ ตัดต้นกล้วย ตัดใบกล้วยมาใช้ประโยชน์ได้ ช่วยรักษาความชื้น ช่วยเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ได้ แล้วก็ได้สางกอกล้วยด้วย กล้วยกอหนึ่งกอหนึ่งก็ไม่น่าจะไว้เกิน สี่ห้าต้นเนาะ อย่างตามสวนที่เขาทำปลูกขายจริงๆ เขาก็เหลือกอละต้น แล้วก็เลี้ยงหน่อไว้นิดหน่อย แต่อันนี้เราปลูกแบบติดสวนเราก็ให้เขาขึ้นเยอะหน่อยไม่เป็นไร แต่ก็อย่าให้แน่นมากค่ะ พอแน่นมากแล้วก็มีผลคือกอรก ผลผลิตไม่ดี เพราะเขาต้องแบ่งอาหารไปหลายต้น เพราะฉะนั้นน่ะปลูกกล้วยเราได้ประโยชน์สารพัดค่ะ ตัดหน่อได้ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่าหน่อเกิดใหม่อยู่ดี ตัดมาทำปุ๋ย ตัดมาให้ความชื้น ตัดมาทำน้ำหมัก สารพัดประโยชน์